Honda Civic ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตลาดรถยนต์ทั่วโลก และในประเทศไทยก็เช่นกัน การออกแบบใหม่ในปีนี้ยังคงรักษาเอกลักษณ์ความสปอร์ต ความหรูหราและความประหยัดที่เป็นจุดขายหลักของ Civic ไว้ได้อย่างครบถ้วน โดยเฉพาะการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีใหม่ ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยว และสมรรถนะการขับขี่ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี เมื่อมองจากภายนอก Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยมากขึ้นด้วยเส้นสายตัวถังที่ดูเฉียบคม ไฟหน้าแบบเลดที่ดีไซน์เรียวยาวเข้ากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ เพิ่มความดุดันและสปอร์ตกันชนหน้ามีการปรับใหม่ให้ดูกว้างและทรงพลัง ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด และ สิบแปด นิ้วในรุ่นสูงสุดออกแบบให้ดูหรูหราและช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในทุกมุมมอง ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยมากขึ้น พร้อมสปอยเลอร์และท่อไอเสียคู่ที่สะท้อนถึงความเป็นรถซีดานสปอร์ตที่แท้จริง ภายในห้องโดยสาร Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกกว้างขวางและพรีเมียมมากกว่าเดิม วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้การนั่งสบายในทุกการเดินทาง แผงคอนโซลหน้าได้รับการปรับปรุงใหม่ มาพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด สิบจุดสอง นิ้ว และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายอีกทั้งยังมีระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงจาก Bose ที่มอบประสบการณ์ความบันเทิงที่เหนือระดับ ในด้านเทคโนโลยี Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้า ระบบแจ้งเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมไปถึงกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้การขับขี่ง่ายขึ้นในทุกสภาพการจราจร สำหรับสมรรถนะการขับขี่ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า และเครื่องยนต์ไฮบริด E เอช อี วี ที่มอบทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน โดยในรุ่นไฮบริดสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นด้วยการปรับปรุงระบบมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม เกียร์ ซี วี ที ถูกปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวล ช่วงล่างได้รับการปรับแต่งเพื่อเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่และยังคงให้ความนุ่มสบายแม้ในเส้นทางขรุขระ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ยังเน้นไปที่การเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเครื่องยนต์ใหม่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียยูโร หก และยังมีระบบ Idle Stop ที่ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเมื่อรถหยุดนิ่ง นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งโหมด Eco โหมด Normal และโหมด Sport เพื่อปรับการทำงานของเครื่องยนต์และพวงมาลัยให้เหมาะสมกับสไตล์การขับของผู้ขับแต่ละคน ความสะดวกสบายภายในยังถูกยกระดับขึ้นด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ระบบชาร์จโทรศัพท์ไร้สายช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งและเบาะนั่งด้านหลังที่สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนด้วยการใช้วัสดุดูดซับเสียงและเทคโนโลยี Active Noise Cancellation ที่ช่วยให้การเดินทางเงียบสงบและผ่อนคลายมากขึ้น ด้านราคา Honda Civic สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวมาในหลายรุ่นย่อยโดยในประเทศไทยคาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งในด้านเทคโนโลยี สมรรถนะและความหรูหรา ถ้าพูดถึงเหตุผลที่ควรเลือก Civic สองพันยี่สิบห้า สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่อง Civic ถือว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการ ทั้งความสปอร์ต ความหรูหรา ความปลอดภัยสูง และยังเป็นรถที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานและมูลค่าขายต่อที่ดีเสมอมา Honda Civic ไม่เพียงแต่เป็นรถสำหรับการใช้งานประจำวัน แต่ยังมอบความสนุกสนานในการขับขี่และความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในภาพรวม Honda Civic สองพันยี่สิบห้า คือการพัฒนาที่ก้าวล้ำจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความสะดวกสบายเป็นรถที่สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งคนรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบความทันสมัย และผู้ที่ต้องการรถครอบครัวที่มีคุณภาพสูงและปลอดภัย หากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ครบจบในคันเดียว Honda Civic สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage Review เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆ รีวิวเชิงลึกและข้อมูลอัปเดตล่าสุดในวงการยานยนต์ที่จะช่วยให้คุณเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น